ถ้าอยากดื่มกาแฟแล้วไม่ได้ดื่มกาแฟมันจะทุกข์ แต่ถ้าอยากดื่มกาแฟแล้วเราก็ไปพุทโธพุทโธพุทโธ เดี๋ยวจิตเราก็ลืมเรื่องกาแฟจิตเราสงบก็หายทุกข์ หายอยาก ต่อไปความอยากก็จะไม่มี เพราะถ้าเราไม่ดื่มมันเดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็ความอยากมันก็จะเบาลงไปเบาลงไป เดี๋ยวไม่กี่ครั้งความอยากดื่มกาแฟก็หายไป อยากดื่มสุราก็หายไป อยากสูบบุหรี่ก็เหมือนกันอยากเที่ยวก็เหมือนกัน อยากอะไรเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าเราฝืนมันไม่ทำตามมันเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหายไป แต่จะฝืนมันได้ต้องมีที่ไปฝืนที่ไปฝืนก็คือที่สมาธิ เวลาเข้าสมาธิใจสุข ไม่เดือดร้อนไม่มีกาแฟดื่มไม่เป็นไรไม่มีบุหรี่สูบไม่เป็นไร ไม่มีสุราดื่มไม่เป็นไร ไม่ได้ไปเที่ยวไม่เป็นไร จะไม่ทรมาน ถ้ามีสมาธิ พอเราจิตสงบจิตมีความสุข แล้วต่อไปความอยากมันก็จะ หายไป มาทีไรเราก็ไม่ทำตามความอยากต่อไปมันก็หายอยาก คนที่เลิกบุหรี่ได้ก็เพราะไม่สูบบุหรี่ ทุกครั้งที่อยากจะสูบบุหรี่ก็ไม่สูบ ไม่สูบ ถ้าสูบมันก็จะสูบไปเรื่อยๆถ้าไม่สูบมันก็ไม่สูบไปเรื่อยๆพอไม่สูบไปสักพักความอยากสูบมันก็หายไป ดื่มกาแฟก็เหมือนกันดื่มสุราก็เหมือนกันไปเที่ยวก็เหมือนกัน ไปช้อปปิ้งก็เหมือนกัน บางคนก็เป็น shopaholic ไม่ใช่เป็น alcoholic alcoholic ก็พวกติดสุราแอลกอฮอล์ พวก shopaholic ก็พวกติดช้อปปิ้ง เหมือนกับคนติดสุราต้องไปช็อปอยู่เรื่อยๆต้องไปเดินตามห้าง ไปซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้อข้าวซื้อของซื้อเสื้อผ้า ซื้ออะไรต่างๆถึงจะมีความสุข แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อใหม่ เพราะความสุขที่ได้หายไปหมดแล้วความสุขที่ได้จากซื้อของต่างๆหายไปหมดแล้ว ของที่ซื้อมาบางทีก็ไม่ได้ใช้ ซื้อมาเพื่อจะได้ให้เกิดความสุขเวลาที่ได้ซื้อเท่านั้น นี่คือ ความทุกข์ ของคนที่ยังมีความอยากอยู่ มันจะทำให้ต้องดิ้นรนหาเงินหาทองมาใช้ตามความอยาก เวลาทำงานก็เหนื่อยกว่าจะได้เงินสักบาทนี่เหนื่อย พอได้มาปั๊บใช้ปั๊บเดียวเนี่ย หามานี่อาจจะใช้เวลาหลายวันกว่าจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง พอเวลาใช้นี่ใช้ไม่ถึงชั่วโมงก็หมด ซื้อของชิ้นเดียวก็หมดแล้ว เงินที่หามา ให้เห็นโทษของความอยาก มันเป็นเหมือนไปติดยาเสพติดกัน ไม่เหมือนไปเที่ยวจะไปเที่ยวทีก็ต้องมีเงินมีเสื้อผ้ามีอะไรต้องแต่งเนื้อแต่งตัว บางทีก็ต้องมีรถยนต์พาไปเที่ยว กว่าจะได้ไปถึงเที่ยวก็เหนื่อย เที่ยวเดี๋ยวกลับมาบ้านก็เหนื่อย แล้วความสุขที่ได้ไปจากไปเที่ยวก็หายไป สู้อยู่บ้านนั่งสมาธิดีกว่า พุทโธพุทโธไปดูลมหายใจไป พอใจสงบก็ได้ความสุขที่ดีกว่าความสุขที่ได้จากการไปเที่ยว มันก็ไม่ต้องไปเที่ยวไม่ต้องไปหาเงิน ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา ไม่ต้องไปง้อคนนั้นคนนี้จะขายของก็ต้องง้อเขา เขาบ่นเขาพูดไงก็ต้องอดทนปล่อยให้เขาบ่นให้เขาว่าไป เพราะเราอยากจะได้เงินเขา ถ้าเราไม่ต้องหาเงินเราก็ไม่ต้องไปง้อใคร ไม่ต้องไปอดทน กับคำพูดคำอะไรต่างๆ ตอนต้นก็ใช้สติสู้กับมันก่อน พุทโธพุทโธดูลมหายใจหยุดความคิด พอจิตไม่คิดความอยากก็หายไป ใจก็สงบมีความสุขโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไร แล้วพอมันเริ่มคิดใหม่ ก็สอนให้มันคิดไปแบบไม่อยาก คิดว่าสิ่งที่เราได้มาเดี๋ยวเราต้องเสียไป ได้แฟนมาแล้วเดี๋ยวแฟนทิ้งเราเราจะรู้สึกยังไง ตอนได้มาก็ดีใจโอ้ได้แฟน เดี๋ยวเกิดแฟนเบื่อเราทิ้งเราก็จะทำไง ตอนนั้นก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ แต่ถ้าเราไม่มีแฟนเราก็ไม่ต้องมาร้องห่มร้องไห้เพราะไม่มีใครจะมาทิ้งเรา เพราะเราไม่ไปอาศัยเขาให้ความสุขกับเรา เราอยากจะมีความสุขเราก็ไปพุทโธของเราไปนั่งดูลมของเราดีกว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ เราก็จะต่อไปก็เลิกความอยากต่างๆได้ พอไม่มีความอยากแล้วทีนี้ไม่มีอะไรมารบกวนใจแล้ว อยู่ที่ไหนนั่งเฉยๆก็ไม่มีอะไรรบกวนใจสบาย มีความสุข ไม่ต้องทำอะไร นี่แหละความสุขอันมหัศจรรย์ ไม่ต้องทำอะไร ถ้าเราสามารถไปถึงจุดนี้ได้ จุดที่ไม่มีความอยากแล้วจะไม่มีอะไรมาทำให้เรารู้สึกหิวรู้สึกว่าเราขาดอะไร ตัวที่ทำให้เรารู้สึกขาดอะไรรู้สึกต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็คือความอยากนั่นเอง มันหลอกเราเป็นความรู้สึกที่หลอกเรา เพราะว่าได้มาแล้วมันก็ไม่รู้สึกมันก็ไม่พอสักทีก็ยังขาดอยู่นั่น ตอนต้นคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วเหงาไปมีแฟน มีแฟนแล้วจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ ก็สมบูรณ์เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็รู้สึกขาดอะไรอีกแล้วต้องมีลูกแล้ว พยายามทำลูกกันอีก พอมีลูกแล้วทีนี้ ก็อยากจะให้ลูกดีแล้วสิ แล้วต้องมาห่วงลูกอีกมาทุกข์กับลูกอีกต้องมาเลี้ยงดูลูกอีก มีอะไรปัญหาต่างๆตามมาร้อยแปด ถ้าลองไปทำตามความอยากนะ แล้วเดี๋ยวเวลาแก่เวลาตายก็ต้องจากกันอีกแล้ว ก็ต้องทุกข์อีกแล้ว อันนี้มีแต่เรื่องของความทุกข์ทั้งนั้น การมีอะไรนี่สรุปก็คือมีความทุกข์นั่นเอง เพราะสิ่งที่เรามีมันไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเปลี่ยนไปหรือจากเราไป หรือไม่ให้ความสุขกับเราเหมือนตอนที่เราได้มาใหม่ๆของต่างๆที่เราซื้อมาเนี่ยเวลาได้มาใหม่ๆโอ้โหสุขมาก พอได้มาสักพักนี่เก็บไว้ในตู้แล้วไม่สนใจไม่เหลียวแลมันนะ รองเท้าไม่รู้ซื้อมากี่คู่ เสื้อผ้าไม่รู้ซื้อมากี่ชุด ซื้อมาดีใจเดี๋ยวเดียวตอนได้มาใหม่ๆใส่สองครั้งก็เบื่อแล้ว เก็บเข้าไปในตู้ ออกไปหาซื้อชุดใหม่อยู่เรื่อยๆนี่แหละคือ ความจริงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะให้ความพอกับเราได้ ความอยากมันทำให้เรา รู้สึกไม่พอแล้วพอเราคิดว่าพอเราได้สิ่งที่เราอยากแล้วจะทำให้เราพอมันก็ไม่พอ เดี๋ยวมันก็อยากได้สิ่งใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว นี่คือการใช้ปัญญา ขั้นต้นต้องมีสติทำใจให้สงบให้ได้ก่อน ว่าเราต้องใช้สติมาสู้กับความอยาก ว่าเวลาเรามีความอยากแล้วเราคิดทางปัญญา ว่าอย่าไปทำตามความอยากเลย เพราะว่าสิ่งที่เราได้มา นั่นมันจะทำให้เราทุกข์ต่อไป เพราะว่าถ้าเรารักเราก็หวงเราก็ห่วง เวลาหวงก็ทุกข์แล้วเวลาห่วงก็ทุกข์แล้ว เวลาจากกันก็ทุกข์อีกแล้ว เพราะไม่ช้าก็เร็วก็ต้องจากกัน มีใครไม่จากกันบ้าง เดี๋ยวถึงบั้นปลายของชีวิตก็ต้องจากกัน เขาไม่ไปก่อนเราก็ไปก่อน เขาไม่จากกันตอนเป็นก็ต้องจากกันตอนตาย ก็ต้องมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะได้อะไรมาไม่ว่าจะมีอะไรไม่ว่าจะเป็นอะไร เป็นของชั่วคราวทั้งนั้น พอมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปหรือมันหมดไป มันก็ทำให้เราทุกข์ขึ้นมา ไม่งั้นคนจะเลิกดื่มเหล้าได้ยังไงคนจะเลิกดื่ม สูบบุหรี่ได้อย่างไรคนจะเลิกเที่ยวได้อย่างไรคนจะเลิกทำอะไรที่เคยทำ ติดเป็นนิสัยได้อย่างไรก็เพราะเขาไม่ทำตามเท่านั้นเอง พออยากจะสูบบุหรี่ก็ไม่สูบมัน พอไม่สูบไปสักพักความอยากสูบบุหรี่ก็จะหายไป ต่อไปเห็นบุหรี่ก็จะเฉยเฉย แต่ถ้ายังไม่เลิกสูบนี่พอเห็นบุหรี่แล้วมือไม้สั่นขึ้นมา คนที่เคยกินเหล้าพอไม่ได้กินเหล้านี่มือไม้สั่นนะ แต่พอเลิกดื่มได้แล้วไม่มีความรู้สึกอะไรกับเหล้า เพราะเลิกอยากได้เลิกความอยากได้หยุดความอยากได้ความอยากหายไปจากใจความอยากมันเกิดขึ้นจากการที่เราไปทำซ้ำๆบ่อยๆคนที่ติดยาเสพติดใช่ไหมตอนที่ไม่เสพก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม พอลองไป เสพสักครั้งหนึ่งแล้วติดใจ ชอบ พอชอบก็อยากเอาครั้งที่สอง พอครั้งที่สองครั้งที่สามทีนี้มันติดอ่ะ มันอยากแล้ว พอไม่ได้แล้วมันรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจขึ้นมานะ มันต้องไปเอามาอยู่เรื่อยๆยิ่งทำมากเท่าไหร่ยิ่งติดยิ่งเลิกยากขึ้น